เกิดหลังปี สองพันเก้า ไม่มีวันได้ซื้อบุหรี่ตลอดชีวิต อังกฤษทำได้แล้ว หมอหมูพูดจริง วันนี้หมออยากเล่าเรื่องหนึ่งที่ไม่ได้เริ่มจากห้องฉุกเฉิน ไม่ได้เริ่มจากศพ แต่เริ่มจากกฎหมาย อังกฤษกำลังขีดเส้นประวัติศาสตร์ด้วยแนวคิดที่ชื่อว่า Smoke Free Generation ถ้าคุณเกิดหลังวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันเก้า คุณจะไม่มีสิทธิ์ซื้อบุหรี่ตลอดชีวิต สำหรับคนรุ่นเราบุหรี่อาจเป็นทางเลือก แต่สำหรับเด็กที่เกิดหลังวันนั้น มันคือวัตถุต้องห้าม ที่กฎหมายรับประกันว่าพวกเขาจะไม่ถูกดึงเข้าสู่วงจรเสพติดตั้งแต่ต้น นี่ไม่ใช่การบุกยึด ไม่ใช่การหักดิบ แต่คือการทำให้บุหรี่เลือนหายไปตามกาลเวลา รัฐบาลอังกฤษพูดชัดว่า addiction is not freedom การเสพติดไม่ใช่เสรีภาพ ไม่มีเด็กคนไหนจุดบุหรี่มวนแรกเพราะอยากเป็นมะเร็งปอดตอนอายุ ห้าสิบ พวกเขาแค่ลอง แล้วนิโคตินก็ล็อกชีวิตเอาไว้ยาวนานหลายสิบปี กฎหมายนี้ออกแบบสังคมใหม่ด้วยกลไกที่แยบยลและเด็ดขาด อายุซื้อบุหรี่จะขยับขึ้นปีละ หนึ่ง ปี บุหรี่ไฟฟ้าใช้แล้วทิ้งถูกแบนซองต้องเรียบ ไม่เท่ ไม่ชวนลอง นี่คือกฎหมายหายาก เพราะรัฐบาลกับฝ่ายค้านเห็นตรงกันโหวตผ่านแบบถล่มทลาย อังกฤษเลือกเจ็บวันนี้เพื่อไม่ต้องแบกโรงพยาบาลแน่นขนัดด้วยโรคที่ป้องกันได้ในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า หมอหมูพูดจริง ของขวัญที่ดีที่สุดให้คนรุ่นใหม่ ไม่ใช่เทคโนโลยีล้ำสมัย แต่คือปอดที่สะอาด และชีวิตที่ไม่ต้องเริ่มต้นด้วยการเสพติด คำถามคือ ประเทศไทยพร้อมจะขีดเส้นแบบนี้ให้ลูกหลานของเราหรือยัง